เทศบาลเมืองชุมเห็ดบุรีรัมย์ เปิดถนนคนเดิน ชุม-กัญ เสริมท่องเที่ยวยกระดับรายได้คุณภาพชีวิตคนในชุมชน เทศบาลเมืองชุมเห็ดจังหวัดบุรีรัมย์ เปิดตลาดถนนคนเดิน ชุม-กัญ ส่งเสริมท่องเที่ยวยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หลังเผชิญวิกฤตโควิดระบาด ทำให้กระทบต่อการดำรงชีวิตและการทำมาหากินมานานกว่า 2 ปี ทั้งตั้งเป้าจะพัฒนาให้เป็นถนนสายวัฒนธรรม สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาเที่ยวในชุมชนมากขึ้นด้วย เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา 22 ธันวาคม 2565 เทศบาลเมืองชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดตลาดถนนคนเดิน ชุม-กัญ บริเวณทางเข้าวัดป่ารุ่งอรุณหมู่ 19 ใกล้กับหมู่บ้านมานิตเมืองใหม่ โดยมีนายสิงหชัยผ่องบุรุษ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ซึ่งการเปิดถนนคนเดิน ชุม-กัญ เดินฟินกินของดีท้องถิ่นครั้งนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างรายได้ให้กับประชาชนในชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หลังเจอวิกฤตโควิดระบาด กระทบการดำรงชีวิตและการทำมาหากิน โดยระยะแรกมีกำหนดเปิดถนนคนเดินดังกล่าวในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ของสัปดาห์ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา มีชาวบ้านในพื้นที่นำสินค้าอุปโภคบริโภค ผลิตภัณฑ์โอท็อป อาหารพื้นบ้าน และพืชผักปลอดสารมาจำหน่าย 80 ราย ซึ่งเปิดวันแรกก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนนักท่องเที่ยว มาเดินเที่ยวชมและเลือกซื้อสินค้าอย่างคึกคัก บางคนขายหมดเกลี้ยงภายใน 2 ชั่วโมง ทั้งนี้ในอนาคต เทศบาลเมืองชุมเห็ดยังมีแผนที่จะพัฒนาถนนคนเดินแห่งนี้ ให้เป็นถนนสายวัฒนธรรม เป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เพื่อให้คนในท้องถิ่นและผู้มาเยือน ได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ ซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้ควบคู่กับการรักษาขนบธรรมเนียม ศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน เพื่อให้ถนนคนเดินแห่งนี้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่า การเปิดถนนคนเดินชุม-กัญแห่งนี้ เป็นการเปิดพื้นที่ให้คนในชุมชนได้ค้าขาย ถือเป็นการสนองนโยบายกระทรวงมหาดไทย ในการเพิ่มพื้นที่ลานค้าชุมชนให้มากขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบวิกฤตโควิดระบาดมามากกว่า 2 ปี ได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว โดยสินค้าที่นำมาจำหน่าย ก็จะเป็นของที่มาจากชุมชนท้องถิ่น อาทิ สินค้าโอท็อป อาหารพื้นบ้าน และผักปลอดสาร ก็อยากจะเชิญประชาชนและนักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมและเลือกซื้อสินค้าที่ถนนคนเดินดังกล่าว รวมถึงถนนคนเดินอีกหลายแห่งด้วย
พื้นที่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ มีอาชีพในการจำหน่ายสินค้าได้เข้ามาจำหน่าย ซึ่งก็เป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่จะเพิ่มพื้นที่ ให้มีร้านค้าชุมชนเกิดขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยโดยเฉพาะโควิดที่ผ่านมานะครับ ให้มีรายได้กันนะครับ นั้นก็ในส่วนของ จังหวัดบุรีรัมย์ก็ให้การสนับสนุนเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ
ภายในตลาดนี้มีขายสินค้าอะไรบ้างคะท่านรอง
ก็จะเป็นสินค้าที่ ผลิตส่วนใหญ่แล้วผลิตในพื้นที่ เทศบาลเมืองชุมเห็ดนะครับเพราะเราต้องการส่งเสริม ผู้ประกอบการหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ได้มาจำหน่ายนะครับ นั่นก็เป็นสินค้าที่มีการผลิตโดยกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพต่างๆ ในพื้นที่เทศบาลนะครับ ได้นำมาจำหน่าย มันเป็นการส่งเสริมของคนในพื้นที่ได้มีรายได้กันนะครับ
อยากให้ท่านเชิญชวนประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะมาบุรีรัมย์หน่อยค่ะว่าเรามีตลาดถนนคนเดินหลายแห่งอะไร
ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ตลาดของเราวันนี้เปิดเป็นวันแรก และจะเปิดทุกวันพฤหัสและวันศุกร์นะครับ ก็ขอเชิญชวนท่านใดที่มาเที่ยวบุรีรัมย์นะครับ จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เที่ยวชมจับจ่ายสินค้า แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งครับ ที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
สุรชัย พิรักษา จังหวัดบุรีรัมย์รายงาน